วันนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องประชุมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ ท่านจะมากล่าวถึงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยครับ
อยู่ดีก็มีพี่ธรเดินมาแล้วก็มีแบบอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เดินมา
ก็รู้สึกเป็นเกียรติฮะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอ
ครับอาจารย์ผมเข้ามาในบริเวณของมหาวิทยาลัยเนี่ยเห็นได้ชัดถึงพื้นที่สีเขียวและการใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยยังไงอาจารย์เล่าให้ผู้เข้าแข่งขันฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับก็เรียนดีไซเนอร์ทุกท่านนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เองเนี่ย ใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างที่พวกเราคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเรื่องของภาวะโลกร้อนนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายๆอย่างนะครับผิดธรรมชาติที่เคยมีมานะครับเราตั้งไว้สามประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Zero Waste นะครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่สีเขียวนะครับซึ่งสามส่วนตรงนี้นะครับเราต้องการให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับผม
เท่าที่หมิวอยู่ในดอมอะค่ะ คือก็สัมผัสได้นะ คือเขาเหมือนตั้งใจทำมหาวิทยาลัยนี้ให้เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว ทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพวกต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะเอ่อเหมาะกับการออกกำลังกายมาก สังเกตได้เลยว่ามหาวิทยาลัยอะใส่ใจ
ในฐานะดีไซเนอร์พวกคุณทุกคนทราบดีนะครับว่าการใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าเป็นสิ่งสำคัญและการ upcycle ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมนเลยค่ะตอนนั้นหนูรู้สึกว่าแบบเอา เอาชุดฉันล่ะชุดฉันจะต้องเอาไปทำอะไรต่อ
โจทย์ในวันนี้คือการ upcycle ผลงานของพวกคุณเอง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์แหล่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติในระดับสากล
วันนี้พวกคุณได้นำผลงานของคุณสองชิ้นมาใช่ไหมครับไหนลองหยิบขึ้นมาสิครับ อยากจะให้ดีไซเนอร์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณได้หยิบมาลองเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับ เริ่มที่โจ้แล้วกันครับ
เสื้อผ้าที่โจ้เลือกมานะครับเริ่มจากการที่โจ้เริ่มเรียนทางด้านแฟชั่นดีไซน์และนี่ก็คือเป็นกระโปรงตัวแรกที่โจ้ได้ตัดเย็บขึ้นมาในระหว่างเรียนครับ มีแอบคิดว่าแบบคงจะเอาชุดไปโชว์ไปแสดงให้แบบเห็นว่าเรามีฝีมือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานชิ้นแรกอะครับเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว เป็นผลงานที่เราทำตอนอยู่มหาวิทยาลัยปีที่หนึ่งอะครับ ตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้เพียงพอในการออกแบบชุดแต่งงาน แต่เราได้ใช้ความรู้พื้นฐานของเรามาออกแบบชุดแต่งงานทำให้เราได้มีเตารีดไอน้ำดีๆขึ้นมาค่ะหนูรู้สึกภูมิใจมากและทุกวันนี้ก็ยังเก็บไว้ใช้อยู่
ด้วยความที่ปีที่แล้วครับผมได้เปิดสตูดิโอใหม่สัตพลสตูดิโอครับ
ซึ่งเราก็เตรียมชุดที่เป็นแบบว่าชุดที่จะ develop ไว้เป็นงาน launch product ของแบรนด์ก็คือมีแบรนด์สัตพลกับแบรนด์เอ่อ Every Single Day is a New Chance to Try Again
ครับ สวัสดีครับ เท่นะครับอ่าสองชุดนี้เป็นชุดตอน pre-thesis ครับ เป็นเหมือนตัวแทน represent เท่โดยการเป็นการกระบวนการการกลั่นกรองกระบวนการคิดตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาก่อนที่จะเป็น thesis ครับ โดย ได้ใส่ความเป็นเราไปในนี้พร้อมกับกระบวนการเรียนการคิด
ชุดนะครับเป็นชุดที่ตัดไว้เช่าภายในร้านครับแต่ก็คือมีคนสนใจและมองเห็นผลงานของมันซึ่งเอานำไปใช้ในทางด้านถ่ายละครนะครับก็คือจะเป็นภูมิใจมากที่ชุดของเราของของทางร้านเราได้ออกสู่สายตาคนดูนะครับ
สวัสดีครับโฟกนะครับก็จะไล่ตั้งแต่ตัวนี้คือเป็นเป็นชุดที่เป็นชุดเป็นคอลเลกชันแรกที่ได้นำขึ้นแสดงบน Elle Fashion Week ภายใต้ชื่อของตัวเองจากการแข่งขัน
เชิญน้ำครับ
สวัสดีครับน้ำนะครับก็สองชุดนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันนะครับเสื้อตัวนี้นะครับมันแปดปีที่แล้วตั้งแต่น้ำอยู่มหนึ่งเป็นเสื้อตัวแรกในชีวิตของน้ำที่น้ำเริ่มต้นหลงไหลแล้วก็มี passion ในด้านทำเสื้อผ้านะครับ
ส่วนของตีสองชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ตีได้มีได้แข่งขันทำโจทย์ผ้าไทยครับทั้งสองชุดนี้เกิดมาจากผ้าไหมแก้วของคนไทยครับ
คนที่ไม่ได้เอา masterpiece มาในมุมมองของตีก็คือน่าจะเป็นพี่เต พี่บอสชุดเบาๆมันมันคือมันไม่ใช่ไงโจทย์วันนี้คือให้ทุกคนนะเอาชุดที่แบบเป็น character แบบโอ้โหของตัวเองมาเลยจ้ะฉันก็จัดมาเลยชุดปุ้ง อ๋อไม่มีใครเอามาเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับที่ดีไซเนอร์เล่ามาพี่สามารถรู้สึกถึงได้ถึงความผูกพันที่คุณมีกับผลงานที่คุณได้นำมาและนี่แหละครับจะเป็นบททดสอบในวันนี้คือการดีไซน์ชุด High Fashion ที่มาจากวัสดุ Upcycle และวัสดุ Upcycle อยู่ในมือคุณครับ
เอ๊ะหุ่นเอามาทำอะไรนะ
คงจะเอาชุดไปโชว์ไปจัดแสดงให้แบบเห็นว่าเรามีฝีมือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะต้องเลือกขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับผลงานที่คุณคิดว่าคุณจะเอามา upcycle แล้วเอาไปใส่หุ่นที่อยู่ข้างหลังคุณเชิญได้เลยครับ
ลึกๆอ่ะก็คิดถึง worst case ไว้เหมือนกันว่ามันต้องมีการ redesign ของเราแน่นอน มันต้องแบบเอาชุดเราไปทำอะไรแน่นอนได้รู้สึกว่าได้มีทรายว่าเราจะไม่ใช่คนทำเองด้วย
ก็ยังงงๆอยู่ว่าแบบโจทย์จะเป็นอะไรที่แบบให้เราเอาชุดไปตอนแรกอะยังคิดว่าแบบจะเอาชุดเราไปแบบ modify หรือแบบทำอะไร something แน่เลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบตึง
ย้ำอีกครั้งนะครับดีไซเนอร์ว่าโจทย์ในวันนี้คือการ upcycle ผลงานของพวกคุณเองโดยต้องทำให้เป็นลุค high fashion คุณมีเวลาทั้งสิ้น แปด ชั่วโมง ในการนำลุคใหม่ขึ้นสู่บน Runway
ปกติถือว่ายากค่ะ เพราะว่าปกติทำงานแค่ แปด ชั่วโมงนี้คือไม่ไม่เสร็จอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความเป็น Project Runway เนาะก็มีความอำมหิต แต่ก็ต้องทำให้ได้
อย่าลืมนะครับกรรมการได้บอกไปแล้วว่าในการ upcycle คุณจะต้องหาจุดเชื่อมโยงระหว่างดีไซน์เก่าและดีไซน์ใหม่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวและการได้มาซึ่งวัสดุอยู่ตรงนี้นะครับ ทาย คุณเป็นผู้ชนะในบททดสอบที่แล้ว อภิสิทธิ์ของคุณคือการเลือกวัสดุก่อนคุณจะต้องเลือกวัสดุของคุณเลือกได้เลยครับทายแต่ไม่สามารถเลือกของตัวเองได้
ตื่นเต้นเหมือนกันว่าเออเราได้เลือกชุดก่อน ก็หันไปเห็นพอดีเลยของพี่บอสตั้งอยู่ข้างๆอยู่ตรงหน้า แสงมันดึงอะแสงมันมีมันมีแสงอะมันมีแสงในตัวไอ้เราก็แบบ ชุดมันเรียกชื่อว่ะ เลือกของพี่บอสครับ
ทุกคนครับ เมื่อเห็นถุงกระดุมแบบนี้อันนี้คือสัญลักษณ์ของรายการ Project Runway ว่าคือการจับฉลากพี่จะจับฉลากเลือกชื่อขึ้นมาเพื่อให้คุณได้มีสิทธิ์เลือกก่อน
ใจลุกว่าตอนแรกก็คิดว่าจะต้องวิ่งเข้าไปแย่งกัน
เลือกได้ทุกชุดนะครับ ตามชื่อที่ได้ก่อน พร้อมนะครับคนแรกที่มีสิทธิ์เลือกชุดนะครับเตครับเตเลือกของใครครับ
ของหนึ่งครับ
คนที่สองนะครับเท่ครับ
ก็เล็งไว้แล้วแหละว่าน่าจะเป็นชุดพี่เตด้วยสี แล้วก็ด้วยเทคนิคที่เขาทำมันสามารถ develop มาเป็นเทคนิคและสไตล์เราได้
บอสครับ
ดีใจเนาะชุดเราไม่ได้แบบไม่ได้เหลือของไม่มีใครเอา
ตีครับ
เหตุผลที่ตีอยากได้ชุดของโฟกเลยอะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าตีอะมีแบรนด์ที่โฟกทำอะเป็นไอดอลเป็นมาตรฐานให้ตัวเองมาตลอดค่อนข้างที่จะเป็นแฟนคลับของโฟกมานาน
โจ้ครับ แพรวพราวครับ
ค่ะสำหรับชุดที่พาวเลือกมาเป็นชุดของพี่เท่นะคะเพราะว่าพี่เท่เป็นรุ่นพี่คณะศิลปกรรมคือเคยเรียนมาด้วยกันแล้วพี่เขาเป็นคนที่เราชื่นชอบผลงานมากๆอยู่แล้ว
น้ำครับ
ตอนแรกนะผ่านไปห้าคนหกคน ไม่มีใครเลือกชุดพี่บาสเลยแต่มีมือเล็กๆของเด็กเล็กๆคนหนึ่งชื่อว่าน้องน้ำใจหนูก็ล่วงลงไป
หมิวครับ
อุ้ย
โฟกครับ สามคนสุดท้ายนะครับคนต่อไปนะครับ หวีดครับ
มีชุดพราวแพรวซึ่งเป็นตุ๊กตาแปะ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 กันและชุดน้องน้ำที่มีผ้าขาวม้าและเลื่อมสีเงินอยู่ด้วยกัน เลยคิดว่า พี่โจ อาจจะเซฟสุดก็เลยเอาพี่โจ
และเหลือเพียงแค่สองคนนะครับ
ตอนแรกพี่บาสถามหนึ่งเหมือนกันน้องหนึ่งอยากได้ชุดของใครระหว่างชุดพลาวแพรวกับชุดของน้องน้ำเนี่ยบอกครับว่าพี่บาสหนึ่งอยากได้ชุดของพลาวแพรว
คนที่ถูกจับชื่อขึ้นมาจะมีสิทธิ์เลือกระหว่างหนึ่งในสองชุดและอีกคนหนึ่งก็จะได้ชุดนั้นชุดที่เหลือไปโดยปริยายคนที่มีสิทธิ์เลือกชุดนะครับ บาสครับ
บาสครับเดินไปเลยจ้ะชุดพลาวแพรว
หนึ่งครับชุดสุดท้ายเป็นของคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกรอบเลยอ่ะ ทุกรอบจริงๆธรรมชาติจัดสรรให้แล้วแล้วก็ได้ชุดที่ทุกคนอ่ะกลัว แล้วก็คือไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอเคแจ็คพอต
ก็แอบ ก็แอบใจหายเพราะว่ามันเป็นชุดที่มีคุณค่าสำหรับน้ำมากคือชุดนี้น้ำตั้งใจออกแบบและตัดเย็บเพื่อมาออดิชั่นรายการ Project Runway โดยเฉพาะเลย
เราอ่ะไม่สามารถที่จะเลาะของน้องออกเป็นชิ้นๆได้ถ้าเลาะปุ๊บก็คือเป็นเศษแล้วพอมันเป็นเศษแล้วมันจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยนั่นแหละหนึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทุกคนแบบหลีกเลี่ยงชุดน้อง
ดีไซเนอร์ครับย้ำนะครับว่าแบบทดสอบนี้คือการ upcycle คุณได้วัสดุหลักแล้วและจะมีวัสดุเสริมให้คุณเลือกใช้อย่าลืมว่ายิ่งกรรมการเห็นวัสดุหลักมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งได้คะแนนดี แปลงสภาพวัสดุไปเป็นมุมมองใหม่ที่คุณเห็นว่าสามารถนำเสนอถึงความเป็น High Fashion ได้มากที่สุด ขอให้โชคดีนะครับ
เขามีประเด็นกันหรือเปล่านะอู้
พี่บอสสอนเล่นสเก็ตบอร์ดหน่อยสิอ๋อเนี่ยแกก็เอาเท้าวางแล้วก็ไถไถไปกับน้ำหนึ่งนะจับวงจับมือพากันไถสเก็ตบอร์ด
เราต้องรักเขาเราต้องแบบเราต้องชอบเขาแล้วมันจะทำให้เราอะ